เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบ L-Arginine นะครับ2ยี่ห้อนี้นะครับก็คือ BAT แล้วก็ Zeal ครับว่าตัวไหนเนี่ยมันน่าซื้อมากกว่ากัน ถ้าถามผมนะว่าตัวไหนคุ้มกว่ากันคำตอบเร็วๆเลยยังไม่ต้องลง detail อะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะเอา L-Arginine เต็มๆนะ นี่ครับ Zeal ยี่ห้ออะไรคือยี่ห้อ Zeal ยี่ห้อมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นยี่ห้อ สีมันจะแบบสีเทาๆอ่ะอยู่บนพื้นสีดำอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันเป็นดีไซน์เขานะลองไปดูใกล้ๆนี้จะเห็นไหมอันนี้คือ L-Arginine 3,000 มิลลิกรัมอย่างที่เขาบอกเห็นไหม 3,000 mg เนี่ยแล้วก็เป็นไนตริกออกไซด์ booster ก็คือเพิ่มไนตริกออกไซด์ในร่างกายนั่นแหละโฟกัสพุ่งตรงไปเลยอ่ะครับหลักๆคือเน้นที่ L-Arginine ไปเลยแต่กระปุกเนี้ยเป็นกระปุกขายดีกระปุกหนึ่งเลย เป็นแบบ L-Arginine plus zinc นะครับ L-Arginine จะมีแค่ 1,000 มิลลิกรัม อันนี้ 3,000 นะ อันนี้ 1,000 แต่ว่าไม่ได้มี L-Arginine อย่างเดียวมี zinc ด้วย มีวิตามินอื่นๆด้วยคือถ้าเกิดดูในส่วน ประกอบนะครับที่สำคัญมีหลายอย่างเลยมีวิตามิน B6 นะครับมีกรดโฟลิกมีเซเลเนียมนู่นนี่นั่นมันทำงานมันกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำงานได้ครอบคลุมมากกว่าโดยเฉพาะไอ้ที่เขานิยมกันก็คือ L-Arginine plus zinc เนี่ยแหละครับมี zinc เข้าไปด้วยเนี่ยเพราะว่า เวลาที่เรากิน L-Arginine กับ zinc อ่ะ มันทำงานผสานกันมากกว่าครอบคลุมมากกว่าหมายความว่ายังไงหมายความว่า หลักๆเนี่ยเอาสัก 2-3 เรื่องเนาะอย่างแรกคือสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายมันช่วยเรื่องการลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เราอืดขึ้นอ่ะเวลาที่กินก่อนไปออกกำลังกายเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยง่ายมันมีแรงฮึดแรงอึดมากขึ้นส่วนตัวผมนะมีเรื่องของการช่วยการทำงานของเม็ดเลือดขาวด้วยสำหรับคนที่อายุมากนะครับอย่างผมเนี่ยเลข4กว่าแล้วอ่ะมันก็สมควรแล้วครับที่จะต้องโดนทันทีแล้วก็มีเรื่องของการ ควบคุมเนาะหรือว่าเพิ่มฮอร์โมนเพศชายครับเทสโทสเตอโรนเพิ่มสเปิร์มนะครับในร่างกายก็ทำให้เวลาที่คุณทำกิจกรรมอ่ะมันก็มีความสุขมากขึ้นอ่ะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นอะไรที่ครอบคลุมมากกว่าเนาะมันก็อาจจะดีในระยะยาว โอเคครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันละลงในรายละเอียดเนาะเราจะเปรียบเทียบเรื่องอะไรบ้างเรื่องของส่วนประกอบซึ่งเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็เรื่องของราคาความน่าเชื่อถือของแบรนด์มีอย.ไหมยอดขายแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่เขาเคยขายมาแล้วเรตติ้งเขาให้กันยังไงในพวกในแอปในออนไลน์อย่างเงี้ยเขาพูดถึงกันยังไงบ้างนะครับ มากันที่ส่วนประกอบกันก่อน ขอไปที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไปที่ตัว ของ Zeal เนี่ยก่อน ส่วนประกอบของ Zeal เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอะครับ มี L-Arginine 3,000 มิลลิกรัม แล้วก็ไม่ได้มีแค่ L-Arginine นะ ถ้าเกิดดูข้างหลังเนาะ เนี่ย มันจะมีรายละเอียดบอกอยู่ คือไอตัวในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะบอกเลยว่ามันมี L-Arginine อยู่ 3,000 มิลลิกรัมเป็นหลัก แล้วก็มีOther ingredients น่าจะอยู่ตรงนี้ อ่ะเนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ บอกว่า other ingredients หมายความว่ามันมีส่วนประกอบอื่นๆอีกนะ แต่ปัญหาคือเขาไม่ได้บอกว่ามันมีเท่าไหร่อะดิ มันอาจจะมีน้อยมากก็ได้ ก็มีใส่มานิดนึงก็บอกว่ามีก็มีแล้วไง คือเนี้ยในส่วนประกอบเนี่ยผมก็เลยตีไปว่าผมไม่ได้บอกว่าให้น้ำหนักกับไอ้ส่วนประกอบอย่างอื่นแล้วกัน เพราะว่าเขาไม่ยอมบอกมาว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่ บอกมาแค่ L-Arginine หลักๆเนี่ยมี L-Arginine อยู่ 3,000 มิลลิกรัมเนาะก็อย่างที่บอกว่าใครอยากจะโฟกัส L-Arginine ก็ตัวนี้ไปเลยนะครับ ทีนี้เรามากันที่ตัวของ BAT กันบ้าง มี L-Arginine 1,000 มิลลิกรัม zinc อยู่ 75 มิลลิกรัม มีเซเลเนียม amino acid chelate เนี่ย 7 มิลลิกรัม วิตามิน B6 100% 2 มิลลิกรัม กรดโฟลิกนะครับ folic acid 100% อยู่ 0.2 มิลลิกรัม มันทำงานได้ครอบคลุมกว่ามากนะครับ มันไม่ใช่แค่พุ่งไปแค่เรื่องของ L-Arginine อย่างเดียว ต่อไปอย.เรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอย.กันไหม ตัวเนี้ยมีเลขอย.ให้เห็นชัดเจนเลยครับ เนี่ยนะฮะ มีป้ายเลขอย.ซึ่งผมเอาไปจากกระปุกเนี่ยเอาเลขเนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็ตรงครับ เป็นเลขอย.ที่ตรงกับตัวของผลิตภัณฑ์นะ แต่ว่า ถ้ามาดูถึงตัวนี้ ตัวของ Zeal L-Arginine เนี่ย ตอนซื้อมาเนี่ยจำได้ว่ามันเป็นสินค้านำเข้ามาส่งมาจากต่างประเทศ แต่ว่าไม่นานนะ ใช้เวลาไม่นานก็ถึง ปัญหาคือ ผมหาทั่วแล้วครับ ทั่วกระปุกเลย มันไม่มีเลขอย.หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน หรือว่าเขาไม่ได้แปะมา หรือว่าเขามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ ก็ ถ้า มันเป็นอะไรที่คุณ concern เนาะอันนี้ก็เป็น factor หนึ่งแล้วกัน ไม่มีอย.หนึ่ง ยังไม่หมดเท่านั้น มันยังไม่มีไอ้ที่อยู่ในการผลิตด้วย คือด้านหลังเนี่ยมันพูดถึงเรื่องอื่นเนาะแต่ว่ามันไม่ได้มีบอกเอาไว้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เป็นผู้ผลิตอยู่จังหวัดอะไรประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีถึงต่อให้เป็น product จากต่างประเทศเองก็ตาม แต่อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าทุกประเทศในโลกมันไม่ได้มีกฎหมายเหมือนกันสักทีเดียว เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบมีบางประเทศที่เขาไม่ให้ใส่ไหม อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อันนี้ก็คือเป็นสันนิษฐานของตัวผม อ๋อ แต่ว่าตัวนี้มันมี เหมือนกับว่าใกล้เคียงมากที่สุดคืออันนี้ครับ บอกว่าเห็น USA ไหมอ่ะเข้าไปใกล้ๆ เห็นอะไรแบบ USA ไหม เขาไม่ได้บอกว่า made in USA นะไอตัวเล็กๆอยู่ข้างบนอ่ะเห็นตัวหนังสือเล็กๆไหม ได้ปะวะโฟกัสได้น่าจะได้นะเขาบอกว่า formulated in USA นะคือหมายว่าใช้สูตรของอเมริกา สูตรเนี่ยคิดค้นที่อเมริกาประมาณนั้นนะไม่ได้บอกว่าผลิตที่อเมริกานะไม่ได้ made in อันนี้คือจากที่ผมเข้าใจ ซึ่งถ้าสมมติว่าผมเข้าใจผิดหรืออะไรไปนะครับใครรู้ก็ช่วยรบกวน เม้นบอกหน่อยเนาะแล้วก็อย่าหยาบแล้วกันผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างในโลกอันนี้ก็เป็น ในมุมของผู้บริโภคนะครับไม่ใช่เรื่องผมไม่ใช่เภสัชกรไม่ใช่กูรูอะไรนะครับอันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันแชร์ประสบการณ์ความแก่ของตัวเองแล้วก็ต้องการพึ่งพาพวกอาหารเสริมซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ แต่ละกระปุกบรรจุเท่ากันนะครับคือ30แคปซูล อันนี้ก็มี30แคปซูลอันนี้ก็มี30แคปซูลแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมี option นะคือคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะกระปุก30แคปซูลกระปุก60แคปซูลหรือจะกระปุก120แคปซูลเลยแล้วก็เหมือนตัวเนี้ยเขา เห็นโลโก้ข้างหน้าไหม มันมีเรื่องของการ ออกกำลังกายเนาะ stamina เนี่ยความอึดในการออกกำลังกายแล้วก็ circulation เรื่องระบบไหลเวียนแล้วเป็นรูปหัวใจเนี่ยก็ imply ไปเนาะเรื่องการทำรักทำอะไรเงี้ยกิจกรรมความรักนั่นแหละแล้วก็ energy ก็รู้สึกมีเรี่ยวมีแรง ต่อไปเรื่องของราคาเนี่ยสองอันเนี้ยราคาไล่เลี่ยกันเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยผมตีว่าประมาณ2ใบแดงเท่ากันนะครับทั้งสองอันนี้ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าช่วงเนาะแล้วแต่โค้ดส่วนลดมันก็คงจะไม่ได้เป๊ะ ราคามันไม่นิ่งอีกต่อไปแล้วอย่างที่บอกอะว่าคุณอาจจะซื้อได้ตอนช่วงถูกคุณซื้อได้ตอนช่วงแพงอันนี้ก็แล้วแต่คนนะก็ดีใจด้วยครับ ต่อไปมาดูเรื่องของยอดคำสั่งซื้อยอดขายที่เขาขายไปอ่ะมีขายอยู่มากมายหลายร้านไหมอันเนี้ยตอนซื้อเนี่ยเห็นอยู่แค่2ร้านเท่านั้นเองครับที่เขาขายตัวนี้ตัวนี้ดูท่าทางจะมีร้านที่ขายตัวเนี้ยเยอะกว่าด้วยซ้ำไปครับตัวเนี้ย ยอดอ่ะสูงกว่าตัวนี้บอกเลยแล้วสูงกว่าหลายเท่าตัวด้วย ตัวเนี้ยมันมีแบบขายไปแล้ว10,000กว่ากระปุกบางโพสต์20,000กว่ากระปุกนะครับตัวของแบบเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ก็ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ เพิ่มมากขึ้นได้เนาะแต่อันเนี้ยผมเห็น อยู่หลักพันพันต้นๆเนาะอาจจะไม่ได้แบบเป็นที่นิยมเท่าตัวนี้นะครับถ้าไอ้นี่เป็นปัจจัยที่ matter สำหรับคุณนะครับลองพิจารณาดูนะครับผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าที่ผมเห็นมาผมอาจจะไม่ได้ข้อมูลเป๊ะทั้ง 100% ขนาดนั้นผมว่าพูดตามประสบการณ์ของผมเนาะนี่แค่พันต้นๆแต่เนี้ย 20,000 กว่ากระปุกขายไปแล้ว 30,000 กว่ากระปุกอ่ะขายไปแล้วแน่นอนครับ เรตติ้งนะครับเรตติ้งจากแอปทั้ง2ตัวเนี่ยดีมากทั้งคู่ อันนี้ที่ผมเห็นส่วนใหญ่จะ 4.9 เนาะในโพสต์ขายแต่ละอันแต่ละอันคนมารีวิวคนมากดดาวให้เรตติ้งอันนี้จะอยู่ประมาณ 4.8 ซึ่งก็ดีมากนะ ไม่ได้ห่างกันมากนะครับในเรื่องของเรตติ้งก็คืออยู่ในกลุ่มที่ดีมากอยู่แล้ว ต่อไปนะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าเขามีช่องทางการติดต่ออย่างอื่นอีกหรือเปล่า ตัวของ BAT เนี่ยมีเพจเป็นของไทยครับผลิตที่สมุทรปราการนี่เองมีแฟนเพจอยู่นะครับก็จะประมาณนี้แฟนเพจหน้าตาก็ดูมีความน่าเชื่อถืออยู่เนาะตัวของ Zeal มีไหม มีเหมือนกันมีทั้งแฟนเพจมีทั้งเว็บไซต์มีทั้ง IG อะไรเนี่ยคือเขามีหลากหลายช่องทางนะครับแล้วก็เข้าไปดูมีความน่าเชื่อถือนะอันนี้เขาเหมือนกับเพิ่ง rebranding เปลี่ยนโลโก้ไปแต่เรื่องของเรื่องเนี่ย ถ้าสังเกตที่ยอด reaction นะเนาะ react อะกดไลค์กด love อะไรพวกเนี้ย อาจจะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์มากขนาดนั้น เนี่ยถามว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรกิน L-Arginine ได้รับ L-Arginine เท่าไหร่เขาก็บอกว่า บางตำราก็บอกว่า 3-6 กรัมก็คือ 3,000 ถึง 6,000 อันนี้มี3 ต่อ 1 แคปซูลอันนี้มี1 ต่อ 1 แคปซูลแต่ว่ามันก็จะมีอยู่ใน ของอย่างอื่นที่เรากินด้วยเนาะถ้าเกิดใครอยากได้แบบโฟกัสพุ่งตรงเอา L-Arginine แรงๆไปเลยก็กินตัวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากได้อะไรที่ครอบคลุมมากกว่าก็กินตัวนี้หรือว่าคุณจะซื้อไปกินคู่กันก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดอยากให้มันแบบได้สักแบบ 4-5 มิลลิกรัมต่อวันไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเอาจากอย่างอื่นเพิ่มเติมอย่างเงี้ยจากอาหารการกินเพิ่มเติมเนี่ยก็2ตัวเนี้ยวันละเม็ดอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวเนาะ เลยอะต้อง disclaimer เอาไว้นะว่าเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าอาหารเสริมแล้วแต่คนจะเรียกนะมันไม่ใช่ยานะ มันไม่ได้มีผลในการรักษาโรคใดๆผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะมันก็อาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลคนที่มีการที่ต้องกินยาประจำมีอาการป่วยอะไรสักอย่างเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเนาะ